รีวิวข้าวหมูกรอบคั่วพริกกระเทียม ห้าร้อย บาทที่อเมริกาอ่ะในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่งานสงกรานต์ในมหานครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างที่ส่วนตัวหิวและกำลังหาอะไรทานก็มาเจอร้านนี่ On Crunch Crispy Pork มันคือร้านหมูกรอบและคือเขาทำให้ดูสดๆ ทุกคนดูนี่คือหมูกรอบที่จริงใจถูกต้องมาก โดยกล่องนี้นะฮะราคาอยู่ที่ สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ ห้าร้อย บาทไทยคือถูกและคุ้มมากทุกคนเขาให้หมูกรอบเยอะมากดูดี เรามาลองชิมกันดีกว่าทุกคนอ่ะอ้ามเพียงแค่กัดเข้าไปคำแรกก็คือนี่แหละหมูกรอบที่เราตามหาแบบหมูกรอบที่จริงใจนี่คือหมูชิ้นใหญ่ชิ้นโตมากพอกัดเข้าไปคือมันฟินอ่ะทุกคนคือหมูกรอบอันนี้มันมีความจุยซี่เข้าไปคือมีความชุ่มฉ่ำไม่แห้งคือเป็นหมูกรอบในอุดมคติที่ถูกต้องเลยอ่ะการพอมาคั่วกับพริกกระเทียมแบบนี้ยิ่งหอมอร่อยเข้าไปอีกทุกคนคือถูกใจมากคือจะบอกว่าหมูกรอบที่จริงใจแบบเนี้ยหายากนะเอาดีๆปกติหลายครั้งเวลากินหมูกรอบที่อเมริกาส่วนตัวจะเจอแบบร้านที่เขาทำแบบแห้งๆแต่ร้านนี้คือมันชุ่มฉ่ำทุกคนโอ้ยยิ่งพูดยิ่งฟินกินเรื่อยๆอร่อยสุดๆทุกคน
และดู ที่สำ